สวัสดีครับ วันนี้บริษัท ISAAC นะครับจะมาแนะนำเจ้าตัว burner นะครับรุ่น FM-100 นะครับของบริษัทเราที่จะติดตั้งอยู่ในเครื่องเผาควันกาแฟนะครับ ในรุ่น ABC-5K นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเจ้า burner ของเรานะครับจะใช้ระบบควบคุมการจุด นะครับด้วยกล่องซีเมนต์นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานเยอรมันนะครับผม ครับแล้วก็นอกจากตัว กล่องซีเมนต์ที่มีการจุดที่มีความปลอดภัยนะครับในวงการอุตสาหกรรมของระบบ burner นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานของเยอรมันแล้วเนี่ย ตัว Ignition Transformer ของเรานะครับก็ มีความแรงพอในการที่จะจุด burner นะครับในขณะที่มีกระแสลม สูงได้นะครับเป็นอย่างดีเยี่ยมนะครับแล้วก็มี เขี้ยวจุดนะครับ เขี้ยว spark นะครับในการจุด burner นะครับซึ่งเป็นระบบ2เขี้ยวนะครับแล้วก็เราใช้สายซิลิโคนนะครับซึ่งสามารถที่จะทนความร้อนสูงได้ถึง180 องศาแล้วก็ เป็นตัวนำไฟฟ้านะครับได้ถึง 20 kV นะครับโดยที่มีความปลอดภัยสูงมากนะครับก็นี่เป็นอุปกรณ์ที่มีส่วนประกอบในส่วนของ burner ครับ ครับอุปกรณ์ตัวนี้ก็มีหน้าที่ที่จะตรวจสอบ ลมที่จะจ่าย ให้กับระบบของระบบ burner ครับ เพื่อทำการจุดนั่นเองนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ safety ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัว solenoid นะครับของเราจะมีทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะครับตัวนี้จะเป็นตัว safety แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่จะเป็นตัวทำงาน จ่ายระบบแก๊สในการจุดพร้อมกับกล่อง burner นะครับแล้วก็มีตัวเกจดูแรงดันครับก็เกจของเราก็จะใช้แรงดันต่ำนะครับเป็นหน่วยเป็นมิลลิบาร์ซึ่งระบบ burner ของเราจะใช้ระบบแก๊สแรงดันต่ำนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับก็นอกจากนั้นก็มีส่วนรายละเอียดในเรื่องของตัว flame sensor นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท ISAAC แล้วก็มีตัวปรับนะครับแรงดันแก๊สซึ่งสามารถดูได้จากเกจนะครับเรื่องการไฟแรงไฟค่อยนะครับให้เหมาะสมครับนี่ตัวปรับนะครับนอกจากนั้นเรามาดูที่ body ของ ตัว burner แบรนด์ ISAAC นะครับก็จะเป็นเหล็กหล่อนะครับซึ่งมีความทนทานแล้วก็ทนความร้อนแล้วก็เราทำสีที่ดูคลาสสิกนะครับจะออกสีน้ำตาลแดงๆนะครับ ก็มีผิวที่สวยงามแล้วก็มีโลโก้นะครับของแบรนด์ ISAAC ติดอยู่นะครับ ครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเราก็ติดตั้งเจ้าตัวฟิลเตอร์นะครับสำหรับ blower เข้าไปด้วยนะครับเพื่อที่จะ ให้มีคุณภาพสูงในการ มีส่วนผสมในการเผาไหม้นะครับ แล้วก็เจ้าตัว cover นะครับก็จะเป็นสแตนเลสหนาพิเศษนะครับ ที่จะทำการควบคุมเปลวไฟให้อยู่ในช่องที่เหมาะสมนะครับ ทั้งหมดนี้ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่บริษัท ISAAC ได้ครับ ทางเรายินดีบริการครับ สวัสดีครับ